โอ้มาแล้วครับทุกคน มาอยู่กันใน map โรงเรียน map ที่2นั่นเอง อันนี้น่าจะเป็นโรงเรียน เอ้ย ไม่ใช่โรงเรียนนี่ใช่ไหม เอ้ย โรงเรียนหรือเปล่า
คุกเข่าซะเจ้ามนุษย์
อันนี้เป็นสวนสนุกครับทุกคนครับเป็นแบบว่าเหมือนสนามเด็กเล่นเลยอ่ะ
คุกเข่าไง บอกให้คุกเข่า
โอ้
คุกเข่าซะ บอกให้คุกเข่าไง
ฮัลโหลครับ ฮัลโหลครับ ได้ยินไหมครับ
คุกเข่าซะ
อะไรของมันวันนี้ ไม่ไม่ไม่
ข้าบอกให้เจ้าคุกเข่าไง
ไม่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 คุก
คุกเข่าต่อหน้าข้าซะ
กูเต้นโชว์เลยเป็นไงล่ะ นี่ไง
บังอาจ
นี่ไงล่ะ
จงคุกเข่าซะ
นี่นี่ <laughs> no no way
คุกเข่าซะ
no way
เจ้ามนุษย์
no way no way no way
ข้าคือผู้วิเศษ
กูพิเศษ no way no way
ขอพรได้หนึ่งข้อถ้าเจ้ายอมทำตาม
ไม่ขอ no way ไม่ขอ ไม่ขอ no way <laughs> คิดว่าเป็นฉลามแล้วมึงจะทำอะไรก็ได้
บังอาจนัก
no way <laughs> เต้นโชว์
เจ้าอยากตายหรือไม่
เจ้าหลังตาไม่ตายไม่ตายติ้วติ้วติ้ว ดิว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  เอ๊ะ
อย่ามากวนประสาทข้านะ
เดี๋ยวคุณจะแค่อันจี ได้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 
ถ้างั้นเจ้าก็ตายซะ
ดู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  ตายต่อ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  ดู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  ได้ได้ได้สับขาหลอกสับขาหลอกแต่จริงก็มาดูครับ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  กระตาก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 
ย่อ
ดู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 
ฟ้าจงพิโรธ
นี่ ตุ้ม
ย่อ
ย่า ย่า
ย่อ
อะไรของมันว่ามันเป็นอะไร
คุกเข่าซะ
กูไปกูเก่าไป
ข้าไม่อยากทำร้ายเจ้า
no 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 ตึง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  ตึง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 
คุกเข่า เจ้ามนุษย์
ลูกเขาโป่ง ตึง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  อีละ เอาสับเขาหลอกเขาสับเขาหลอกสับเขาหลอกได้จิกุบาลครับได้จิกุบาล อะไรครับเนี่ยโอเคคุณผู้ชมครับก็คลิปนี้มาแนะนำ map เฉยๆนะครับว่าเขาอัปเดตอะไรมาบ้างนะครับผมก็การอัปเดตของเขานี่ก็เยอะแยะหมดเลยนะครับทุกคนโอ้โหมันเป็นอะไรที่สวยมากโทรศัพท์ใครที่แบบว่า กากๆนี่คือเล่นไม่ได้เลยนะครับผมน่าจะแหลกเลยกระตุกมากนะครับผมโอเค ก็ไม่มีแล้วเดี๋ยวใครที่อยากจะกลับมาเล่นเกมนี้ก็กลับมาเล่นได้นะครับก็โทรศัพท์อาจจะดีนิดนึงนะครับผม เมื่อโทรศัพท์ของคุณอาจจะไม่เลยก็ได้นะครับ ก็ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะไปเกรียนคนต่อและทุกคนมีคลิปแน่นอนโหแบบใหม่แล้วมันไม่มันค่อนข้างที่จะบั๊กนะครับผมโอเคปัญหามันมีเยอะเลยนะครับเพราะว่าการอัปเดตใหม่นี้มันยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะมีจุดบั๊กหลายจุดเลยโอเคแล้วเจอกันในคลิปต่อไปบ๊ายบายจ้าไม่ตัดเด้อคลิปนี้ยาวเลย